กลับมาในช่วงคุยให้เคลียร์ในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ไปเราจะเจอทั้งเรื่องของแล้งหนาวและแล้งร้อน ถึงแม้สภาพอากาศจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างมาก เกษตรกรจะวางแผนกันอย่างไรในเรื่องการใช้น้ำเกษตรกรจะเฝ้าระวังอย่างไรเรื่องของศัตรูพืช เดี๋ยววันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณพจน์จรูญชัยหัวหน้าส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกอยู่กับเราในรายการครับ สวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ ส่วัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนถามหัวหน้าก่อนเลยนะคะ ว่าสถานการณ์ภาพรวมในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับภัยแล้งในพื้นที่
ครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับถ้าเราติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ก็ยังมีฝนประปรายนะครับแล้วก็
อือฮึ
สองสาม วันที่ผ่านมาฝนเพิ่งหยุดนะครับแล้วก็อีก สองสาม วันข้างหน้าคาดว่าจะมีฝนตกลงมาบ้างนะครับในเขตพื้นที่ภาคเหนือ
อือฮึ
นะครับอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ในของจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับเนื่องจากฝนที่ตกลงมานะครับก็กระทบในเรื่องของการเก็บเกี่ยวโดยเฉพาะการเก็บเกี่ยวข้าวซึ่งมีอายุหนักเป็นข้าวนาปีนะครับ ส่วนที่จะดีก็คือชาวสวนมะม่วงครับซึ่งตอนนี้มะม่วงเขาก็ติดผลเล็กๆครับกำลังสร้างช่อดอกติดผลนะครับ
อืม
อือฮึ
ก็จะทำให้ไม่ต้องไปดูแลมากนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคบางโรคเช่นโรคราแป้งในมะม่วงนะครับ
อืม
โรครากเน่าโคนเน่าในไม้ผลพวกทุเรียนนะครับเพราะว่าปลายฝน
อืม
ต้นหนาวนะครับจะทำให้เกิดการระบาดของโรคพวกนี้ได้ง่ายนะครับผม
อืม เดี๋ยวจะมี
เป็นเป็นโรคในกลุ่มใดฮะหัวหน้า
เป็นกลุ่มที่เกิดจากเชื้อราครับ
อ๋อ
อ๋อฝน
ที่อยู่
ใช
ฝนอืม่
ฝนกับหนาวอากาศมันชนกันมันเหมาะกับสภาพที่จะทำให้เกิด
อืม
ก็
โรค
ก็คืออากาศเย็นและเปียกนั่นเองและเปียก
ใช่ครับ
อืม
ยาวนานแสงแดดส่องไม่ค่อยถึง
ใช่ครับผม
แช่น้ำนานๆนั่นเอง
เป็นเชื้อรา
ครับ
นะครับ
แล้วอย่างงี้ใช้
จะเป็นเชื้อรา
ไตรโคเดอร์มา อะไรดูแลได้ไหมคะ?
ในส่วนของ ไม้ผลนะครับพวกทุเรียนนะครับถ้าเราจะแนะนำให้ใช้ไตรโคเดอร์มาสองช่วงคือช่วงต้นฝนกับช่วงปลายฝนซึ่งซึ่งช่วงนี้เหมาะสมที่สุดดินยังมีความชื้นอยู่
อืม
อา
นะครับอันนี้เป็นช่วงที่เราควรจะ
ใช้ในช่วง
ป้องกันโรคนะครับโรครากเน่าโคนเน่านะครับ
ครับและด้วยเชิงสภาพอากาศที่แปรปรวนในระยะนี้ครับหัวหน้าในเรื่องของการวางแผนการปลูกก็แบ่งเป็นพืชไร่พืชสวนพืชผักสวนครัวสามหมวดนี้เนี่ยแต่ละคนเขาก็มีผลผลิตที่ออกสู่ตลาดเรามีอะไรแนะนำในการวางแผนการปลูกหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตไหมฮะ
ในส่วนของการวางแผนการปลูกและเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าเป็นพวกพืชไร่นะครับโดยเฉพาะโซนที่อำเภอวัดโบสถ์นะครับ
ค่ะ
พวกนี้เขาจะปลูกมันสำปะหลัง
อ้อเยอะอืม
เคยเกิดประสบปัญหากับเรื่องของภัยแล้งเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดินมีความชื้นนะครับเราสามารถจะปลูกพืชพวกนี้ได้
อ่า อ๋ออันนี้เป็นผลดี
นะครับ เป็นผลดีครับที่ที่ต้นพืชมันสำปะหลังเนี่ยปลูกสัก สองสาม เดือนเนี่ยมันก็จะโตแข็งแรงไม่กระทบแล้ว
อ่าครับ
นะครับส่วนพืชผักก็จะเว้นไปสักนิดนึง
ค่ะ
นะครับหรือหรือถ้าจะปลูกก็ต้องยกแปลงให้สูงขึ้นในการ
อ๋
อืม
ระบายน้ำครับเพราะว่า
อ ทำแคร่ยกขึ้นหน่อย
ใช่ครับไม่งั้นก็จะทำให้เกิดปัญหาพวกโรครากเน่าโคนเน่าหรือโรคเน่าเละในพืชผักได้ง่าย
ค่ะ
นะครับอันนี้
อืม
นะครับ
แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ล่ะคะ สามารถควบคุมยังไงได้บ้าง
ถ้าอย่างอย่างปัญหาก็คือจะอยู่ที่พืชผัก
อืม
นะครับถ้าถ้าอย่างนี้เราก็ใช่ครับก็ควรจะเว้นระยะออกไปสักนิดนึงนะครับซึ่งการปลูกผักในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสภาพที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช
โดยเฉพาะกลุ่มสวนครัว อา เป็นนาทีทอง ใช
นะค่รับเพื่อต้องการอากาศเย็นและผักเจริญเติบโตได้ดีนะครับก็ควรจะหาพื้นที่ที่สูงสักนิดนึงน้ำไม่ขังอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะครับในช่วงที่ผักราคาที่ค่อนข้างจะดีเป็นบางชนิดนะครับ
ครับก็เรียกง่ายๆว่าคือสภาพอากาศปลายฝนต้นหนาวหรือหนาวเนี่ยก็คือมีแดดดี
อือฮึ
ครับ
มีอากาศที่เย็น
ครับ
แต่ขาดเรื่องน้ำ
ใช
ส่งผลดีและผลไม่ดีตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องผลกระทบจากโรคนะฮะและเรื่องของแมลงศัตรูพืชที่เหมาะสมกับในช่วงนี้เนี่ยอาจจะระบาดหรือไม่ครับถ้าเกิดอากาศแปรปรวนเช่นนี้ฮะ
่ ค่ะ อืม
ในส่วนของแมลงเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบมากนะครับไม่เหมือนพวกเชื้อโรคนะครับเพราะแมลงแมลงส่วนใหญ่นะครับที่จะระบาดนะครับ
อืม
ถ้าอากาศแล้งนะครับร้อนเนี่ยมันจะเป็นเพลี้ยไฟโดยเฉพาะพืชผักพวกปลูกพริกนะครับปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับ
อ๋อ ใช่ใบงอเชียว
อ่าครับ
<chuckles>
พวกเพลี้ยนะครับส่วนพวกในพืชไร่อย่างมันสำปะหลังก็จะเป็นไรแดงที่ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเพลี้ยไฟไรแดง
อืม
อา
อันนี้จะเป็นพวกแมลงศัตรูพืชที่ระบาดในช่วงฤดูร้อนนะครับใน
ค่ะ
ครับ
ฤดูแล้งเนี่ยครับที่กระทบมากที่สุด
ค่ะ
นะครับ
แล้วในช่วงฤดูแล้งแบบนี้นะคะ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะ เตรียมมาตรการ เตรียมโครงการอะไร เพื่อที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้บ้างคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าอาจจะได้รับผลกระทบอยู่บ้าง
นำนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าจากโครงการที่ผ่านมานะครับว่าอย่างหนึ่งตำบลหนึ่งทฤษฎีใหม่เนี่ยหรือโคกหนองนาก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเกษตรกรขุดสระน้ำไว้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือแหล่งแหล่งจำเป็นที่เราจะต้องเก็บกักน้ำไว้นะครับแล้วก็ไม่ปัญหาลดปัญหาเรื่องของภัยแล้งไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของไม้ผลไม้ยืนต้นอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องจะต้องดูแลรักษาคือพวกการตัดแต่งกิ่งการคุมโคน
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งจำเป็นอีกอันหนึ่งคือมาตรฐานมาตรการของจังหวัดนะครับ
ครับ
มาตรการของจังหวัดเนี่ยเราได้ตั้งศูนย์ป้องกันแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับทุกปีนะครับโดยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ประสานกับทางชลประทานซึ่งเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำ
ครับ
นะครับกรณีเกิดภัยแล้งบนที่สูงนะครับอย่างเช่นบนลักไทยเผ่าไทยของเนินมะปรางหรือบางส่วนของหินลาดที่เขาปลูกมะม่วงกันเยอะนะครับให้เขามีเก็บสำรองแหล่งน้ำไว้นะครับ
อา
ในส่วนของฤดูแล้งถ้าปัญหาที่เราจะให้ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับมีรายได้นะครับและไม่กระทบมากเกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้งนะครับจะส่งเสริมให้ปลูกพืชฤดูแล้งนะครับ
มีอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ?
พืชฤดูแล้งที่ที่เราปลูกที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อาข้าวโพด
อ๋อกำลัง
นะครับ
เลี้ยงสัตว์
กำลังขาดแคลนเลย
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตอนนี้ราคาดีครับ
ใช่ค่ะ
ราคา ตั้งแต่แปดบาทแปดสิบตังค์จนถึงสิบสองบาท
อืม
โอ้โฮ
นะครับ
เยอะ
ส่วนถั่วเขียวนี่ก็อยู่ประมาณสักกิโลละยี่สิบ
ถั่วเขียว
ถึงยี่สิบเอ็ดบาท
ถั่วเขียวส่วนมากเขาส่งโรงงาน หรือว่านำไปขายยังไงคะ?
ก็มีทั้งเอาไปแปรรูปแล้วก็ส่งโรงงานนะครับแปรรูปก็คือมาทำถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยค่รับหรือมาประกอบอาหารพวกนี้เนาะ
ใช ทำขนมได้ด้วย
อีกตัวหนึ่งก็คือถั่วเหลืองฝักสด ซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกปลูกที่อำเภอเนินมะปรางแถววังยางวังโพรง
ครับ
ซึ่งมีสภาพที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็ทำรายได้ให้กับเกษตรกรเยอะนะครับ
อืม ถั่วเหลืองที่เอาไว้ทำน้ำเต้าหู้นี่ใช่ไหมคะ?
เขาจะเป็นฝักสด
ฝักสด
อ๋อ
ครับเอามาต้มแล้วก็กินแกะเม็ดกินฝักสดถั่วญี่ปุ่น
อ่าเป็นว่า
ถั่วญี่ปุ่น
ตัวที่อยู่ใน
อะไรประมาณ
อ๋อ
Modern Trade อย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่ครับ
ที่ฝักเขียวๆนั่นน่ะนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ดิฉันรู้แล้ว เจอแหล่งแล้ว
เมื่อตอนนี้นะที่ที่เขาปลูกแหล่งใหญ่ที่บริษัททางเชียงใหม่นะครับที่เขารับซื้อมันจะมีอยู่ที่อุทัยแต่ของเราได้ขยายมาปลูกที่
บ้านเราแล้ว
เนินมะปราง
อ่า
ซึ่งสามารถจะปลูกได้นะครับแล้วก็ไม่พอกับความต้องการของตลาดอันนี้
ปลูกนี่นานไหมคะกว่าจะเก็บผลผลิตได้?
ก็ประมาณสักสามสิบวัน
สามสิบ วัน เดือนเดียว
โทษทีครับหกสิบห้าวันครับถั่วเหลือง
เดือนนิดๆ
ครับ
ใจหาย
สองสองเดือนอ้อ
สองเดือนนิดๆครับผมครับ
ครับ แล้วหลังจากนี้เองในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้ง ตอนนี้มันแบ่งเป็นแล้งหนาวแล้งร้อน ในอนาคตอีกไม่กี่เดือนเราจะถึงเดือนเมษายนแล้วหัวหน้า ตอนนี้เราจะวางแผนในระยะยาวให้เขาเช่นไรจนถึงฤดูร้อนครับ
ก่อนตอนนี้นะครับเท่าที่อย่างเมื่อกี้ผมนำเรียนเบื้องต้นแล้วว่าของเรามีมีแหล่งน้ำ
ค่ะ อือฮึ
ที่ได้จากโครงการของทางทางราชการนะครับ
โคกหนองนา
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ที่เราแนะนำอันที่สองก็คือเรื่องของการใช้น้ำแบบประหยัดก็คือปกติเราจะสูบน้ำปล่อยตามร่องตามไรนะครับเรา
อ่า เต็มที่
อืม
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ระบบน้ำอาจจะใช้มินิสปริงเกอร์
อา
ครับ
ซึ่งให้น้ำพอเหมาะ
ออกน้อยๆ
ชาบออกน้อยๆแต่ให้ได้อยู่นานๆ
ครับ
นะครับแล้วก็วางแผนว่าถ้าน้ำในสระหรือที่เราเก็บมีน้อยเนี่ยควรจะดูเลือกชนิดพืชปลูกให้เหมาะสม
อ
นะครับไม่ให้ไม่
อืม
ืม
ให้ไปใช้น้ำมากอย่างเช่นพวกทำข้าวนะครับหรือพวกอ้อยอย่างนี้ซึ่งซึ่งแต่ละตัวในใช้น้ำเยอะนะครับเราจะพยายามเน้นพืชที่มีอายุสั้นใช้น้ำน้อยแล้วก็มีราคาที่ตลาดต้องการอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะส่งเสริมให้เกษตรกรทำ
แสดงว่าโจทย์สำคัญก็คือการจะแนะนำเรื่องของพืชผลทางการเกษตรในการปลูกต้องดูแหล่งน้ำต้นทุนเป็นปัจจัยหลัก
ใช่ครับ
ใช่หนึ่ง เลย
อ่าไม่เช่นนั้นเรียกง่ายๆว่าปลูกไปไม่มีอนาคต
ใช
ใช่ครับจะไป่เจอแรงตอนปลาย
เนาะ
อันนี้จะแย่แล้วจะขาดทุนแล้วหัวหน้า
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อา
สำหรับเกษตรกรเองถ้าอยากได้รับคำแนะนำตอนนี้เองอาจจะดูอยู่แต่ว่าเอ๊ะเราฟังตรงนี้อาจจะไม่ครบถ้วน
ค่ะ
อยากจะไปนั่งคุย
ใช่
อยากไปจับเข่าคุยกับหัวหน้าหรือหน่วยงานที่ส่งเสริมการเกษตรหรือวางแผนการเพาะปลูกมีวิธีแนะนำยังไงไหมฮะ
ครับถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับซึ่งจะให้ข้อมูลนะครับด้านด้านวิชาการนะครับหรือแม้แต่ปราชญ์หรืออาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้านซึ่งมีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับถ้าถ้าเป็นของกรมส่งเสริมการเกษตรเขาก็เรียก smart farmer ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบนะครับไปสามารถปรึกษาได้นะครับผม
อ๋อ
ค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณหัวหน้ามาก ๆนะคะ
ขอบคุณครับหัวหน้าครับ
ครับผมครับ
ที่มาพูดคุยในรายการวันนี้นะคะ
ครับ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นไอเดียว่าในช่วงแล้งนี้ฉันจะปลูกอะไรเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของเราดีค่ะ
ครับผม